สวัสดีครับผมแป่งโจโจโตคาครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ลำตะคองนะครับ วันนี้เราเอาเจ้าไททันมา ไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราชมกันว่าเราไปไหน เส นี่ มันได้จริงๆสวัสดีครับผมแปงโจโจโตคาครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กันนอกสถานที่นะครับก็วันนี้เป็นวันแม่เนาะนะครับสวัสดีวันแม่ด้วยนะครับ สุขสันต์วันแม่นะครับก็วันนี้นะครับผมพาเจ้าไททันคันนี้นะครับมาไกลถึง ตอนนี้อยู่แถวไหนเนี่ยสุวรรณภูมินะครับสนามบินแถวแถวสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับ เอามาทำไมนะครับเอามาให้ลูกค้าดู นะครับเดี๋ยวเรา รอลูกค้าอยู่นะครับว่า จะจบไหมนะครับคันนี้นะครับก็คันนี้นะครับเจ้าไททันคันนี้นะครับก็ผมเปิดราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับเป็นรถปี 2011 นะครับ มีชุดแต่งมาแล้วด้วยนะมาดูกันนะครับก็มี ทั้งแม็กมาแล้วนะครับคันนี้นะครับมีแม็กขอบ 18 ให้นะครับกระจกซิ่งนะครับกระจกข้างซิ่งแล้วก็ นะครับมีค้ำด้วยนะครับค้ำภายในก็มีวัดบูธมาให้แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาเซ็ตกล่องมา เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเพิ่มอัตราเร่งก็ขับสนุกขึ้นนะครับมีพวงมาลัยนาดี้ให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าไททันคันนี้นะครับดูสีโดยรอบเลยนะครับคันนี้นะครับจะเป็นตัวกระบะสูงแล้วนะครับเพราะว่าจะมีไททันที่จะเป็น gen แรกที่เป็นกระบะจะเตี้ยกว่าตัวนี้นะครับนี้เป็น gen นะครับ gen ที่กระบะสูงแล้วนะครับนะครับแล้วโหลดจัดทรงสวยๆเลยครับเห็นไหมนะครับ ทรงเขาได้เลยนะครับดูสีโดยรอบนะครับลองดูสีโดยรอบครับ สีสวยๆเลยนะครับอันนี้ก็เปื้อนเมื่อกี้เจอฝนมาหน่อยนะครับแต่เรื่องอัตราเร่งผมบอกเลยนะครับ นี่ผมขับมาบอกว่าน่าจะโดนกล้องตลอดทางอะครับ <laughs> อัตราเร่งเขาดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับฟรีค่าบริการทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับค่าจัดค่าโอนค่าบริการทุกอย่างผมออกให้หมดนะครับแล้วลูกค้าอาจจะถามว่าเอ้ยมีการวิ่งมาดูถึงกรุงเทพได้ด้วยเหรอนะครับการที่เราวิ่งออกมานอกสถานที่เนี่ยผมอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับที่ลูกค้าต้องออกให้นะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าอยู่ไกลเนาะนะครับอย่างนี้ก็อยู่กรุงเทพนะครับผมวิ่งมาจากกรุงเทพเลยวิ่งมาจากโคราชเลยนะครับเพื่อมานี่นะครับก็ต้องมีค่าใช้จ่ายให้เราด้วยนะครับก็ แต่เรายินดีวิ่งไปให้ท่านดูครับ เพราะว่ารถเราสวยจริงนะครับ นี่ไงเราขายกันอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่หารถอยู่นะครับ วันนี้อาจจะจบนะครับนี่นะครับ แต่ไม่ต้องเสียใจครับนะครับ กดไลค์ไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ กดเห็นโพสต์ก่อนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับ แล้วผมฝากอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่องทาง YouTube Channel ของเรานะครับ คือช่องทางโจโจออโต้ออนไลน์นะครับ ชื่อ Channel เรานะครับโจโจออโต้ออนไลน์นะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็มีแฟนเพจนะครับ ชื่อโจโจออโต้ออนไลน์เหมือนกันนะครับ เรานะครับเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มือสองนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0848995315 นะครับ ย้ำอีกครั้งนึงนะครับ 0848995315 หรือจะ inbox เข้ามาในแฟนเพจของเราก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มือสอง เดี๋ยววันนี้เราไปรอลูกค้ากัน แล้วจะดูว่าจะจบไหมเทนเทนนะครับ ก็เราคุยกับลูกค้าจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยครับ จองมานะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าคนนี้เขาซื้อสดนะครับ ก็จ่ายสดเลยนะครับ นัดจ่ายกันมันสิ้นเดือนนี้นะครับนี่นะครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับ จากแฟนเพจเรานะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับนะครับ เดี๋ยวเรากลับโคราชกันนะครับ แล้วพบกันครับโจโจออโต้ออนไลน์นะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงโจโจออโต้ออนไลน์ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย